สำหรับสาวพั้นช์ วรกาญจน์เวลาผ่านไปกี่ปีก็ยังหน้าสวยคงที่ไม่มีเปลี่ยน ที่ผ่านมาก็มักจะร้องเพลงแนวอกหัก จนได้รับฉายาเป็นเจ้าแม่เพลงเศร้าขณะที่ในชีวิตจริง สาวพั้นช์ วรกาญจน์ก็มีประเด็นเรื่องความรักให้ต้องหนักใจเหมือนกัน มีปัญหากับสามีหนุ่มปลั๊กถึงขั้นแยกกันอยู่คนละบ้าน หลังจากแต่งงานใช้ชีวิตคู่มานานกว่า สี่ ปี ล่าสุดนะคะ พั้นช์ วรกาญจน์เปิดใจสั้นๆว่ามีปัญหาสะสมมานานจูนกันแล้ว ปรับตัวกันก็แล้ว แต่ก็ยังไม่มีทีท่าที่จะดีขึ้น เลยขอแยกกันอยู่แบบห่างๆอย่างห่วงๆไปก่อน โดยครั้งนี้เจ้าตัวยอมรับว่าเป็นปัญหาชีวิตที่ช้ำแล้วช้ำเล่าหนักที่สุดเลยทีเดียวไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไร ซึ่งเหตุการณ์นี้ดันมาตรงกับช่วงนี้ที่เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ ชื่อว่าช้ำแล้วช้ำเล่าอีกด้วย พอโดนกับตัวก็เข้าใจคนหัวอกเดียวกันเลยทีเดียว